สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้ไลฟ์อีกแล้ว วันนี้จะไลฟ์ผ้าให้ดูนะคะลูกค้า วันนี้ไปซื้อผ้ามาให้ลูกค้า นี่ นี่เห็นไหมนี่เลย ผ้าทอนะคะลูกค้า ผ้าทอของอำเภอบ้านหมี่ นี่เลย แอนแอน นี่ สวยงาม นี่ อันนี้ถุงทางร้านนะคะลูกค้า มา สวยงามมากๆ อืม ผ้าทอของอำเภอบ้านหมี่นะคะลูกค้า จากศูนย์ รับผ้า ของชาวบ้านนะคะลูกค้า เป็นศูนย์รวมผ้าของชาวบ้านที่ทอ ผ้าทอมือนะคะลูกค้า ของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ นี่เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยลูกค้า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะขยายฟาร์มให้ดูนะคะลูกค้าขยาย ขยายฟาร์มตามท้องเรื่องให้ดูนะคะลูกค้า นี่ อันนี้จะเป็นผ้าชุดนะคะลูกค้า ตัดได้หนึ่งชุดนะคะลูกค้า ตัดได้หนึ่งชุด แต่ถ้าเป็นผ้าถุง ถ้าเป็นผ้าถุง หนึ่งถุงก็จะมีแค่ผ้าลายนะคะ แต่อันนี้มีผ้าพื้นด้วย มีผ้าพื้นมา ทั้งหมดก็จะประมาณ สี่หลา สี่หลาเศษๆนะคะลูกค้า สี่หลา ฝ่าสี่หลาหน่อยๆ เพราะว่าทางร้านเดี๋ยวนี้คนอ้วนเยอะเนาะ จะมีคนอ้วนเยอะ เขาก็จะตัดเผื่อเลยสี่หลานิดหน่อย เพื่อให้ เป็นของคนอ้วนได้ คนที่เจ้าเนื้อหน่อย จะใส่ได้ โดยไม่ต้องเจียดผ้านะคะลูกค้า ก็ใกล้ๆใกล้ ก็ ประมาณก็รวมๆสี่เมตรนะคะลูกค้า ถ้าคิดเป็นหลาก็ตีหลาฟาฟาหน่อย นี่ อันนี้จะเป็นผ้าพื้นนะคะลูกค้า อันนี้ผ้าพื้น อันนี้ผ้าถุง อันนี้ผ้าลาย จะแยก เป็นผ้าพื้น เอาไว้ตัดเสื้อตัวเดียวก็ได้นะคะลูกค้า จะเป็นผ้าถุงไว้ตัดผ้าถุงสำเร็จผ้าป้ายตัวเดียวก็ได้นะคะลูกค้า แต่อันนี้ถ้าคุณไหนซื้อหนึ่งชุด ที่เป็นชุดของเขาเลย ก็นี่เลยค่ะ เพราะเขาจะทอ ผ้าพื้นกับผ้าลายเนี่ย จะทอเชื่อมต่อกันไปเลยนะคะลูกค้าไม่ได้ตัดแบ่งนะคะลูกค้าอันนี้จะทอไปเลยสี่หลา เดี๋ยวนี้ก็สี่หลาฝ่าแล้วค่ะลูกค้าเพราะว่าต้องเอาใจคนอ้วนหน่อยเนาะ นี่ก็จะทอติดต่อกันมาเลย ถ้าสามารถแบ่งได้นะคะลูกค้าเขาจะทอตัดเป็นชิ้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 นก็มีนะคะลูกค้าที่ ที่จะทอลายตลอดเลย ทอลาย ทอลายสองสองเมตรนะคะ ทอทีเดียวสองเมตรแล้วก็ตัดทอได้สองเมตรแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดเพื่อที่จะเป็นผ้าถุง ถุงเดียว ถ้าเป็นผ้าชุดก็จะทอเป็นผ้าพื้นทิ้งเป็นผ้าพื้นไปเลย ทอเป็นผ้าพื้นไปไม่ต้องใส่ลายอีกสองเมตร ก็จะได้พอครบสี่เมตร ก็ประมาณนั้น ก็จะตัดออกมาเป็นหนึ่งชุด ถ้า เกิดว่าอยากขาย ที่เป็นผ้าลายอย่างเดียวเป็นถุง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 เขาก็จะตัดทีละสองเมตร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 นะคะลูกค้า อันนี้คือผ้าชุดทอติดต่อกันไป แกะให้ดูนะคะลูกค้า นี่เลย อันนี้คือผ้าชุด สวยงาม เห็นไหมจะทอติดต่อกันเห็นไหมเนี่ยเนี่ย จะทอติดต่อกันไม่มีรอยไม่ไม่มีรอยตัดนะคะลูกค้าเพราะจะทอตลอดมา อันนี้ อันนี้ผ้าลายนะคะลูกค้าผ้าถุง ก็นี่เลยเห็นไหม ก็สวยนะคะลูกค้า ดอกแจ่ม มีทุกสีนะคะลูกค้าแต่ลูกค้า ชอบสีนี้ลูกค้าให้ไปซื้อสีนี้มา สีส้มเหลืองนะคะลูกค้า ส้มออกเหลืองเหลือง ลูกค้าเห็นที่นี่ลูกค้าชอบให้ไปเอามา อันนี้จะเป็นผ้าพื้นนะคะลูกค้า นี่ นี่เลย อันนี้เป็นผ้าลาย ก็จะประมาณ สองเมตรนะคะลูกค้า สองเมตร แล้วก็จะพอทอเป็นผ้าพื้นติดต่อกันนะคะลูกค้านี่ เห็นไหม เป็นผ้าพื้น จะเป็นผ้าพื้นทอติดต่อกันไปเลยนี่ไม่ต้องไม่ได้ตัดนะคะลูกค้าจะทอติดต่อกันไปเลย นี่คือ ผ้าพื้นผ้าลาย ผ้าเป็นผ้าทอมือนะคะลูกค้าจะใส่ได้สองด้านนะคะลูกค้า จะใส่ได้สองด้าน ใส่ได้สองสองด้านนี้หน้าตาเหมือนกันนะคะลูกค้า ใส่ได้ทั้งสองด้าน ถ้าไม่ปูกาวนะคะลูกค้า ถ้าไม่ปูกาวถ้าใส่เป็นคนแก่ใส่ผ้าถุงไปทำบุญไม่ต้องไม่ต้องปูกาวนะคะลูกค้าก็จะใส่ได้สองด้าน มีทุกสีนะคะลูกค้าไม่ใช่สีนี้สีเดียวนะคะลูกค้ามีทุกสี แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยจะใส่เป็นสีอะไรสีนี้นี้ก็มีนะคะลูกค้า มีทุกสีนะคะลูกค้าให้ลูกค้าบอกมาได้เลยเดี๋ยวช่างไป เดี๋ยวช่างไปเอามาให้นะคะลูกค้าเดี๋ยวช่าง ไปตัดมาให้ เดี๋ยวช่างไปตัดมาให้เลยนี่ เห็นไหม ก็ อันนี้เป็นผ้าพื้น ทอยาวตลอดนะคะลูกค้าทอยาวเลยนะคะลูกค้านี่นี่เลย ทอยาวเลยไม่มีกัดไม่มีการตัดต่อนะคะลูกค้า อันนี้เป็นผ้าพื้นตัดเสื้ออันนี้ตัดเสื้อให้มันเป็นชุดนะคะลูกค้า ผ้าอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะลูกค้า มีทุกสีนะคะลูกค้า อันนี้ อันนี้ผ้าพื้น อันนี้ผ้าลาย นี่เลย สี่เมตรนะคะลูกค้าสี่เมตรนะคะ ผ้าหนึ่งชุด เดี๋ยวนี้ก็จะโดยมากจะตัดสี่เมตรหรือไม่ก็อ่อนสี่เมตรนิดๆแต่สี่หลาฝ่าอยู่แล้วค่ะลูกค้าสำหรับคนอ้วนได้เลย เดี๋ยวนี้ตัดเผื่อคนอ้วนนะคะลูกค้าเมื่อก่อนนี้จะสี่หลา เมื่อก่อนนี้จะตัดหนึ่งชุดก็ จะตัดแค่สี่หลาแต่เดี๋ยวนี้เขาจะเขาจะเพิ่มให้นะคะลูกค้าเอาใจคนอ้วนนะคะ นี่เลยสนใจ สั่งสั่งได้เลยสนใจสั่งได้เลย ลืมบอกราคาไปค่ะลูกค้า ผ้าชุดนี่ค่าผ้าอบน้ำยาให้พร้อมนะคะลูกค้าอบน้ำยาแล้ว ค่าผ้าค่าอบค่าอะไรเนี่ยอบน้ำยาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งพันแปดร้อยนะคะลูกค้า หนึ่งพันแปดร้อยนะคะผ้าทอของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี นี่ ชาวบ้านทอเองนะคะลูกค้าทอมือนะคะลูกค้าด้านด้านนอกด้านในจะเหมือนกันนะคะลูกค้าใส่ได้สองด้านเห็นไหมนี่ด้านนอกด้านในจะใส่ได้สองด้าน ผ้ามัดหมี่ทอมือนะคะลูกค้า นี่เลย หนึ่งชุดสี่เมตร หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะลูกค้า ให้ดูหมายนี้เลย นี่ นี่หนึ่งเมตรเนี่ยสองเมตร สองเมตรนะคะลูกค้า นี่ ด้านนี้อีกสองเมตรนะคะลูกค้า เป็นสี่เมตรรวมเป็นสี่เมตรนะคะลูกค้า นี่สี่เมตร เป็นผ้าถุงก็นุ่งสบายๆนะคะลูกค้าเนี่ย สี่เมตรนะคะลูกค้า ช่างตัวเตี้ย นี่สี่เมตรนะคะลูกค้า นี่ เมื่อย เมื่อยเลย ขอบคุณมากนะคะลูกค้าขอบคุณมากนะ ช่างตัด ผ้าก่อนนะคะลูกค้ามี จะตัดชุดดำส่งไปนครปฐมนะคะลูกค้า จะส่ง ตัดชุดดำไปนครปฐม กำลังปูกาวนะคะลูกค้านี่ นี่กำลังปูกาว นี่กำลังปูกาวนะคะลูกค้าส่งไปให้น้องที่นครปฐมนะคะลูกค้า ตัดผ้าถุงสำเร็จกับ เสื้อ คอแหลมปีนหนึ่งตัว สวยงาม ขอบคุณมากนะคะมีผ้าขายด้วยนะคะลูกค้า ผ้าที่นี่สวย ผ้าชิ้นนี้สวยนะคะลูกค้า นี่เลยเห็นไหม สวยงามมากๆ ขอบคุณนะคะ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะลูกค้า เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะลูกค้า ส่งผ้า ใครมีผ้าแล้วก็ส่งผ้ามาตัดได้เลย ถ้ายังไม่มีผ้าบอกช่างได้เลย เดี๋ยวช่างจะไปจัดหามาให้ สวยงามที่สุดนี่ นี่เลยเห็นไหม ขอบคุณนะคะ